ธาตุต่อมาครับก็คือคนธาตุไม้ คนธาตุไม้ก็คือคนที่เกิดปีพศที่ลงท้ายด้วยเลข7และเลข8นะ เช่น 2517 2518 2527 2528 2537 2538 อย่างเงี้ย คือคุณคือคนธาตุไม้ คือคนเกิดปีพศที่ลงท้ายด้วยธาตุไม้นะฮะ คุณอาจจะบอกว่า อุ๊ย ฉันไม่ใช่ ฉันไปดูโหรนี้มา ฉันไปดูนู่นนะ คุณไปดูครับ ศาสตร์แต่ละศาสตร์เขาก็จะมีหลักเกณฑ์วิธีการเหมือนกันนะ ให้คุณดูว่า ทริคนิดเดียว คุณจะดูว่าอันไหนมันใช่ไม่ใช่ คืออันไหนมันดูแล้วมันตรงกับชีวิตคุณ มันตรงกับตัวคุณ คุณก็ไปใช้ศาสตร์นั้นเลยครับนะ อย่าเอามาปนกัน เพราะถ้าเมื่อไหร่คุณมาปนกันนะ ชีวิตคุณสับสนวุ่นวายครับ เพราะศาสตร์นั้นบอกให้คุณ ใส่เสื้อสีน้ำเงิน แต่ศาสตร์นี้มาบอกให้คุณใส่เสื้อสีดำ เดี๋ยวคุณก็มาตีกันอีกก็มาถามวุ่นวายนะครับ ฉะนั้นคุณดูอันไหน คุณไปใช้อันนั้นนะ ประมาณนั้น
อืม
โอเค
พอดีเอ๊ะพี่แจ๊กกี้พูดขึ้นมามีคนสับสนเหมือนกันค่ะเช่นแบบพวกศาสตร์แบบแพทย์แผนไทยอะไรเงี้ยถ้าเจ้าเรือนบางคนก็ถามว่าถ้าเจ้าเรือนกับของพี่แจ๊กกี้มันอันเดียวกันหรือเปล่าจริงๆมันมีหลายแขนงเนาะอันนี้ก็ต้องห้ามสับสนกัน
ใช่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 อย่างถ้าเจ้าเรือนก็จะมีดินน้ำลมไฟถูกไหม
ค่ะ ใช่ค่ะคนละแบบกันเป็นเรื่องสุขภาพ
ใช่ ใช่ใช่อันนั้นคือเรื่องของสุขภาพ แต่ว่าถ้าเจ้าเรือนเนี่ยของไทยเนี่ยเขาจะอิงตามเดือนถูกไหม
ใช่
มกราคมกุมภามีนาของจีนเนี่ย
ค่ะ
น้ำไม้ไฟดินทองเนี่ยก็อิงใกล้เคียงกันเพียงแต่ว่ามันจะมีดิฟกันบางอย่าง
ตามปี
มันจะมีรอบวงรอบของมันของไทยเนี่ยจะอิงเดือน ส่วนของจีนเนี่ยเขาจะอิงดาราศาสตร์ จะอิงรอบหมุน
อืม
โลกหมุนรอบดวงอาทิตย์ พระจันทร์หมุนรอบโลก ดาวแต่ละดวงหมุนรอบโลกหมุนรอบดวงอาทิตย์เขาจะ มีในการนับตรงนั้นมันก็เลยดิฟกันแค่นั้นเอง ธาตุมันก็เลยต่างกันแค่นั้นเอง ฉะนั้น FC พี่หมอเอเวลาดูเวลาฟังที่หมอเอพูด ธาตุเจ้าเรือน อย่ามาตีกับ FC ของพี่แจ็คกี้เราไม่ตีกัน
<chuckles> แยกกันต้องแยกกัน <chuckles>
คือคุณใช้ศาสตร์ไหนวิชาไหนแล้วคุณ work แล้วคุณดีคุณไปใช้ตรงนั้น บางคนใช้วิชานี้กับ การทำแบบนี้ บางคนใช้วิชานี้กับการทำแบบนี้ ก็ไปทำแบบนั้นนะ ทุกอย่างเอาสิ่งที่มันเป็นประโยชน์มาใช้ชีวิตคุณจะมีความสุขนี่แหละคือสมดุลครับ โอเค อันนี้ธาตุไม้ครับอันนี้ที่บอกนะ คือคนที่เกิดเลข7และเลข8นะครับนะคุณเคยสังเกตไหมว่าต้นไม้เนี่ยมันเติบโตนะครับ มันเติบโตเนี่ยมันต้องอาศัยเวลา มันไม่ได้เติบโตภายในวันเดียวนะครับนะ มันต้องใช้เวลา มันต้องการน้ำ ต้องการแสงแดด ต้องการดินที่ดี มีรากมั่นคงครับนะ ความรักของคนธาตุไม้ก็เช่นเดียวกันครับนะ เป็นรักที่เติบโตได้ ต้องอาศัยการหล่อเลี้ยง ต้องอาศัยเวลานะครับนะ ต้องมีการสนับสนุน ต้องมีความเข้าใจซึ่งกันและกัน คนธาตุไม้เนี่ยความรักคนธาตุไม้เนี่ยเขาเป็นเหมือนกับความรักของจิตวิญญาณนะ คุณสังเกตไหมว่าต้นไม้เนี่ยมันโตได้โดยที่คุณไม่เห็นว่ามันกินอาหารตอนไหนอ่ะ แต่มันมีราก ถึงแม้คุณจะเห็นรากนะครับ ที่มันดูดคุณก็ไม่เห็นปากมันถูกไหมมันใช้ลักษณะของการดูดซึมเข้าไปนะครับแล้วมันลำเลียงไปเลี้ยงใบเลี้ยงต้นเลี้ยงลูกเลี้ยงอะไร มันเป็นจิตวิญญาณมันดูดเข้าไปเนี่ยคุณไม่เห็นมันกินเหมือนมนุษย์เนาะมนุษย์จะกินจะขับถ่ายคุณเห็นแต่ว่าต้นไม้คุณไม่มีทางเห็นดังนั้นเราก็เลยเรียกกันว่าต้นไม้เนี่ยธาตุไม้มันเป็นธาตุของจิตวิญญาณนะครับนะ ความรัก ของคนธาตุไม้เหมือนกันต้องการความเติบโตนะครับ คุณสมบัติของคนธาตุไม้ครับก็คือเป็นนักสร้างสรรค์นะเป็นนักสร้างแรงบันดาลใจธาตุไม้เป็นเหมือนต้นไม้ที่แข็งแรงครับนะพวกเขามีเป้าหมายมีความคิดสร้างสรรค์นะครับและที่สำคัญพวกเขาเป็นนักผลักดันนะโอเค คนธาตุไม้ต้องระวังตัวเองในเรื่องของความรักครับบางครั้งนะต้นไม้ที่มันสูงเกินไปมันถ้ารากมันไม่ลึกพอนะครับมันอาจจะล้มง่ายๆนะครับฉะนั้นคนธาตุไม้เขาถึงจำเป็นที่จะต้องอาศัยรากตัวเองให้มันอย่างลึกอันไหนที่มันไม่ชัวร์ไม่ใช่เขาก็ไม่กล้าเหมือนกับการจีบผู้หญิงคนหนึ่งอะครับเหมือนธาตุไม้จะจีบผู้หญิงคนหนึ่งเขาก็จะต้องดูแล้วดูอีกแล้วเขาก็จะต้องดูว่าเฮ้ยผู้หญิงคนนี้เป็นยังไงวะ มีจิตวิญญาณมีความคิดสร้างสรรค์มีนู่นนี่นั่นไหมอะไรอย่างเงี้ยนะประมาณนั้น ความรักของคนธาตุไม้ครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ FC บอกว่า มีคนถามอะไรมีไหมครับพี่หมอเอ
เหมือนตอนนี้คอมเมนต์จะนิ่งๆนะคะ มีใครมีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับธาตุไม้นะคะ ใครเกิดปีลงท้ายด้วย7กับ8ถามได้นะคะ มันลงเอ๊ะตอนนี้เอ๊ะเห็นคอมเมนต์สุดท้ายคือจากพี่แอมมี่อะค่ะ บอกว่าพี่แจ็คกี้สายเปย์ค่ะ พี่แจ็คกี้เห็นเหมือนกันไหมเอ่ย <chuckles> เหรอคะ
เห็น เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเห็นอยู่เห็นหน้าจอดูนะมาสับหน้าจอรักทักทายมาทันไหมคะพี่มาลีพี่กระแตมาทันครับมาทันผมรอคุณเสมอพี่กระแตธาตุไม้
อ๋อเยี่ยมเลยค่ะแต่ว่าตอนนี้มีเพื่อนเรามาดูกันเยอะขึ้นเลยนะคะพี่แจ็คกี้ตอนนี้มี23คนแล้วค่ะ
ครับ นะ นะฮะโอเคเดี๋ยวเราก่อนจะไปต่อนิดนึงเบรกละเบรกนิดนึงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ5ท่านแรกนะครับผมจะแจกหนังสือนะครับใน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวนะอ้อเบรกลืมบอกเบรก5ท่านแรกครับกดไลค์กดแชร์นะผมจะ ท่านไหนกดไลค์กดแชร์แล้วมีคนที่มากดไลค์ท่านมากที่สุดนะครับใน Facebook นะผมจะแจกหนังสือนะครับนะทำเรียบร้อยนะครับนี่ สีสวยงาม
อืม
เห็นไหมฮะ
ศาสตร์แห่งความรักค่ะ
นะที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ยนะครับไอ้ที่ผมพูดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราพูดแต่ว่าในหนังสือมันก็จะล้อกันนะครับศาสตร์แห่งความรักเบญจธาตุแห่งความเข้าใจสมดุลรักที่พิสูจน์ได้ นะครับเอาไปดูกันนะอะไรเนี่ยคอมเมนต์ รักน้องเอ อ๋อพี่ตุ๊กตุ๊กรักน้องเอ
ขอบคุณค่ะพี่ตุ๊กตุ๊ก <chuckles>
FC ดูดิวันนี้เราต้องอาศัย
เอ๊ะทำ
FC ของพี่หมอเอเข้ามาช่วยนะดูดิ
<chuckles> มีตุ๊กๆมาเชียร์ด้วยแปลกที่คอมเมนต์เอ๊ะมันไม่ค่อยอัปเดตเลยค่ะมันนิ่งอยู่อะตอนนี้ <chuckles> สงสัย
เหรอ
ไม่รู้ทำไมมันนิ่งก็ไม่รู้ค่ะ
ต้อง refresh หรือเปล่าฮะ
อืมไม่แน่ใจค่ะ
อ่ะ โอเคไปกันต่อครับนะ ความรักของคนธาตุไม้ครับนะ เหมือนกันเลยครับนะผมจะเทียบเป็น2ช่วงครับช่วงแรกคนธาตุไม้ครับให้ความรู้สึกมั่นใจพวกเขาเป็นนักวางแผนคนธาตุไม้ครับมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับแล้วก็เป็นคนที่จะชวนคู่รักไปทำอะไรใหม่ๆนะมีใครส่ง เป็นคนที่มักจะชวนคู่รักไปทำอะไรใหม่ๆนะครับชวนกันเรียนรู้ชวนกันพัฒนานะครับถ้าใครทำนิสัยแบบนี้กับคุณแสดงว่า นะแฟนคุณน่ะหรือคนที่กำลังจีบคุณเขาเป็นคนธาตุไม้นะครับนะ แล้วถ้าเขารักกันไปนานๆเป็นไงครับคนธาตุไม้นะบางครั้งคนธาตุไม้ก็อาจจะมีความคาดหวังสูงนะครับต้องการให้คู่รักก้าวไปข้างหน้าพร้อมกันนะคนธาตุไม้เนี่ยเขาจะหวังสูงเหมือนกันเพราะเขาเป็นนักการศึกษาเขาเป็นนักที่พัฒนานักความคิดนะครับบางทีเขาอาจจะกดดันคุณเช่นเฮ้ยไปเรียนต่อไปเรียนเยอะๆหน่อยไปเรียนต่อปริญญาตรีไปเรียนต่อปริญญาโทไปเรียนต่อปริญญาเอกนะแต่บางครั้งลืมไปครับว่าคนเรามันต้องการพักผ่อนบ้างนะอะไรบ้างถูกไหมฮะเนี่ยคนธาตุไม้ถ้าคุณรู้ตัวว่าคุณเป็นอย่างนี้หรือเปล่าหรือบางคนเนี่ยไม่ได้เป็นคนเกิดธาตุไม้แต่คุณเป็นนิสัยอย่างนี้หรือเปล่า ใช่ไหม ดังนั้นครับคนธาตุไม้ต้องเรียนรู้ในเรื่องของความรักไม่ใช่แค่การเจริญเติบโตครับนะแต่ต้องหยุดนะรู้จักหยุดพักให้พื้นที่อิสระเหมือนเมื่อกี้ที่ผมบอกนะต้องมีสเปซบ้างนะเสา วิหารจะคงอยู่ได้เนี่ยมันจะต้องมี2เสานะครับในการนะในการเหนี่ยวรั้งให้เพดานเนี่ยมัน อยู่กันได้ประมาณนั้นนะครับ คราวนี้คนธาตุไม้ครับกับ5ธาตุเป็นไงนะคนธาตุไม้กับธาตุน้ำครับก็บอกอยู่แล้วว่าน้ำหล่อเลี้ยงไม้ work นะแต่ว่าน้ำนะไม้ต้องดูดีๆนะครับบางทีน้ำเขารักเรามากเกินไปเนี่ยเขาจะทำให้รากเราเน่าเห็นไหมความรักมันก็เหมือนกันเห็นไหมธรรมชาติเลยที่ผมบอกนะไม้กับไฟเป็นไงครับคู่นี้โอเคนะลุกโชนมีพลังนะครับแต่ต้องระวังนะไม่ให้ไฟแรงเกินไปบางทีเนี่ยมันเผาไม้เป็นขี้เถ้าเกินไปเห็นไหมนี่แหละมันก็คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับธรรมชาติไม้กับดินเป็นยังไงครับ จริงๆแล้วธาตุไม้กับธาตุดินน่ะเขาเป็นธาตุพิฆาตกันนะครับแต่ในทางความรักเรามองกันว่าดินเป็นรากฐานของต้นไม้นะครับที่จะทำให้ไม้เนี่ยดูดซับพลังงานเข้าไปนะครับไม้ต้องการดินที่มั่นคงนะครับแต่ถ้าดินเนี่ยมันแน่นเกินไปหรือว่ามันไม่มีแร่ธาตุ ก็อาจจะทำให้ดินเนี่ยอาจจะทำให้ไม้เนี่ยหยุดการเติบโตหรือว่าหายใจไม่ออกได้เห็นไหมเนี่ยพอเราเข้าใจธรรมชาติเนี่ย โอ้เราก็จะรักกันมากขึ้น นะไม้กับทองครับนะไม้กับทองเนี่ยเขาเรียกว่าทองต้องช่วยขัดเกลาไม้ทำไมช่วยขัดเกลาไม้จริงๆเขาเป็นอะไรที่เขาพิฆาตกันแต่ที่ผมบอกนะครับนะ ในทางศาสตร์ฮวงจุ้ยเบญจธาตุเนี่ยทองควบคุมไม้ได้ทำให้ไม้ดีได้ก็คือทองเขาเอาไปทำโลหะเขาไปทำเป็นมีดเป็นกรรไกรตัดกิ่งไม้ตกแต่งกิ่งไม้ให้สวยงามอันนี้ก็คือการควบคุมที่ให้มันดูดีสวยงามแต่ถ้าทองมากเกินไปตัดเยอะเกินไปต้นไม้ก็ไม่สวย นี่แหละครับสรุปธาตุในความรักครับนะคือการเติบโตไปด้วยกันนะคะอ๋อโอเค